นะ
อืม
สบายดีพี่น้อง
สบายดีปะลุง
อ่ะสบายดีปะลุงเร็วๆ
สวัสดีค่ะลุง
อ้าวแซวไปเอาขนมให้หลาน
สบายดีปะลุงก่อน
เดี๋ยวเร็วภาษาอามาพาลงไปอาบน้ำได้นี่ไปอยู่อาบน้ำน้ำ
สบายดีปะลุงจ้ะ
น้ำเต็มพังได้มีนางสิไปอยู่
อย่าลืมตาย
ฟังกันเด้อปะลุงเอ้ยยานยานยานจกใจมัน ใจหาหนามหาอากันยานเนี่ยใดบ่ตกอาสิอุ้มเอาดอกอาสิอุ้มเอาเด้อไปอยู่
ย่านตกตายว่ะซานโอ้ย
กะมินเราบ่เห็นหยะเด้มินน่ะยังลงอาบได้มินน่ะใช้มินเด้มินไปใช้มื้อนี้
บ่เห็น
มีน้ำน้ำไม่ใช่
มินอ่ะ
มันย่านตกตาย
อืมยานยานยานตกตายเพิ่นว่า
เฮ้ยเฮ้ยบ่เคยตายบ่ฮะ
เห็นแม่ไปตั้งเงิน
กินข้าวกับหยัง
อืมเฮ้ย
ฮะกินข้าวกับหยัง
บอกงานได้ไหม
กินกับหยัง
บ่แล้วคืออยากมาที่หางานน่ะ
กินข้าวกับกบ
ผมน้ำแม่อาส่วนลงเหรียญน้ำมันหวานย่านตกตายมันเหรอ
เออ
อีย่างยานตกตายบ่บ่ตกดอกอาสิอุ้มเอาให้ไอ้มดจับโยนตะ
มันความมันนั่นแหละ กินข้าวกับปิ้งกบ
เนาะ
กินบ่กล้วยสุก
ไปขึ้น ไปขึ้นเครือแล้วก็โยนมันตกตา
กินบ่กล้วยสุกกินบ่
กินบ่
กินบ่กล้วยสุก
กินยังจะกิน
พ่อไปใส่
พอสิไปตัดไม้จากตอก
อ๋อมันแดดจักโลแล้ว
อืม มีมีกอไม้บ่ซุมีกอหน่อไม้บ่
เบิดจักพัน
ไปเอาก่อนไม้ที่ไงไว้
อืม
เบิดพันสองพันผมบอก
ข่าวสุกๆหรอปะ
ชิสุกเลย
สิสุกแล้ว
อืม
อืมเขาเจ็ดแสดงนางงามเป็นโงนอยู่ไปเห็นมื้อเช้านี่ไปเขาเจ้าพอมีแต่หญ้า
มันดำ
มามันบ่ได้มีหญ้านะแม่เอ้ย
มันดำถือคนน่ะเด้ดำหน้า
มา
ดำตามล่าง
คน
ถั่ว
เอา
ตือเขียวเอกเอกขาวอันนี้เพิ่น
ดำหน้าคนมันก็ บ่มีแหละหยาเนาะ
สู้มาดำหญ้าใส่นะคือมาเกี่ยวเด้อ
อะไรก็ดำ
เบิ่งแน่หามีแต่หญ้าเต็มอยู่
เอาไปมาเลี้ยวหาเขาก็บ่เห็นอีตัวเนี้ย
อืม
ใช่อีนางสิไปใส่
เนี้ยเหยสามสิเลือก
บ่หน้าโน่นมันก็มีแต่ทางนี้แหละทางนั้นมันบ่มีได้มันงามได้ที่แท้เขาน่ะงามหน้าหน้าลุ่มก็ขี้ละติส่งหวยกับแถวรองนี่แถวรองน้ำมันก็งามปีหน้านี่สิเฮ็ดหน้าแต่รองน้ำแถวโน่นบ่ดำดอกนะน้ำอีเนาะ
โอ้ยลองหน้าบ่เห็นสิงามเด้
หืมเขามันออกหรือเป็นเปียงเด้อ
มันก็ยังกระเต็กของห้ามนะ
งาม
มันยอมมันแยกอยู่
เอ้า <laughs> บักหนาว
งาม
ก็
ตั้งต้นนะ
ก็เรางามเพราะว่ามันย้อนมันแยะ
กูให้
เออ
เฮ้ยออกมาเถินขนมน่ะกินอยู่บ่บ่ลงอาบน้ำยันตายนี่บ่ให้กินดอกคันไปอาบน้ำน้ำจักสิให้กิน
กินเยอะ
กินลาย
กินบ่ขนมน่ะ
คือ
ยังว่าเอาคำเก่าอยู่กินอยู่น้ำปั่น
บ
เชื่อ่ไผน่ะ
ยันท้องแตก
ของเย็นน่ะอย่าให้มันกิน
เออ
ยันท้องแตก
ในธงน่ะสองอันหนึ่งติ <laughs> เอามาโลด ขอเล่าบักหลายๆสิเนาะ เสือไผว่าแตงโมคุ้นๆว่า
ถอย
แม่นบ่
อืม
แม่นเสือมินี่บ่
ถอยถอยถอย
เสือเจ้าบ่
ถอยถอย
ขอขอ
ถอย
เสืออีนางบ่
ถอย
อืม
ปีออกได้นางนี้ดิ
ในถุงเนาะจะมีขนมอยู่สามอัน
มึงตามมา
เฮ็ดจังไดอัน
นี่นะเอา
สุจ้าสุจ้าก่อน บ่
บ่นะ <laughs> บ่ให้
บอนะ อ่ะบอนะบอใหาย
เฮ็ดได้ใด
มีบอนะ
ถูจ้าเอาลูกถูจ้าเอา
ถูจ้าเร็วเร็ว
จ้างามๆมาเลยเร็ว
มันบ่อยากเฮ็ดเตียนี่
งามๆมันจะกิน
ไปหาตะกี้แล้วเฮ็ดเฮ็ดได้ได อ่ะเฮ็ดเลยเร็ว
ทุทุ
จ้า
ถูเร็ว
ทุนี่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 ทุนี่
อ่ะเบิ่งหญ้าเฮ็ดดูหญ้าเฮ็ดได้ไดอ่ะเฮ็ดดู
จ้าเร็ว
จ้า
จ้าเร็ว
ๆจ้าจ้าแล้วก็จับเอา
จ้า
ไวไว
จ้าแล้วก็จับเอานม
ทุ อาทุ
จ้าเห็นเร็ว
ถูเร็ว
ทุนี่นี่คือหญ้านี่
เฮ็ดเร็ว แหมเฮ็ดคือหญ้าหญ้าเฮ็ดได้ได
ทุ
บ่อยากกิน
จ้าก่อน
หางลง ไปหาแย้มแกหายเร็ว
นั่งลงนั่งลงนี่
ไปแย้มแกหายเร็ว
นั่งลง
นั่งลงเร็ว
บ่
มาแอมปั้น
กินแต่
กินแล้ว ลองตายนะ <laughs>
บ่อยากทายบ่
พออยากตายบ่บ่นี่กินแบบเปิ้นน่ะ กิน
กินผักกินโลด
กะกินแล้ว
เด็กตาย
บ่ตายดอกกินโลดกินโลดบ่ตาย
ย่านตาย งานเนาะเอ้ย
บอกกินแล้วมาให้เอากินมา
ไปเอาไป อืม
แล้วใช่ดี
อืม
บ
บอกกิน่รถ
กินโลดมันบ่ตายดอก
เอากินข้าว
เอาไปนั่งกินนะพง
นั่งลงนั่งลง
กินแอปเปิ้ลก่อนอย่ากินขนมน่ะ
นั่งลง นั่งลง นั่งลง
นั่งกินเด้อ
ความแสบของมัน
มันบ่ตายดอกอาขี้เตาะอาเว้าเล่น
อืม
หมอย่านตายบ่กิน
ยันตายติดิฮะ
พอไปใส่ ฮะ บ่มี
อยากเอามา
อ้าวอีสิ
โอ้ยมันผิดอีกหนู
มีข้าวเย็นอยู่
เอาหนูมาใส่
หนูก็เอามาให้
ได้อิหยังมาให้ย่านะ
ไปกบกับหนูมาให้
อ่ามิได้อิหยังมาให้ย่า บ่อีนางได้อิหยังมาให้ย่า
ได้ยังมาให้
ฮะ ได้อิหยังบ่ดีๆ
จักแม่นเว้า
ได้หนูได้กบ
ได้กบ
ว่า
หนูรู้บ่
อ่าอ่า
มาให้ย่า
ไม่ ไม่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 หนาบ่
เออ
โดยเอาอีนางมาหยังซะเฮือนไผซะเนี่ย
เดินไป
เฮือนไผ
เล่น
เฮือนมิน
<laughs>
แล้วใช้น้องมิ่นนะ
เฮือน เฮือนมินอยู่ห้อยปังผู้ใดอันนี้เฮือนย่าไผ
ใช้น้องมิ่น
มันตั้งวะ
อืมมินอยู่ในหอยปัง
เอามีนเมื่อบ้านปัง
อันนี้นะเฮือนยา
ขนาดวะ
โดย มันเป็นเฮือนมินเด้
จนละเมื่อจนละเว้นแล้วไม่ได้มาแต่เฮือนยา
เออบ่ได้เพราะว่า เพราะว่าเฮือนมินบ่ ใช้เฮือนยาอยู่ไสซะ บ่ เฮือนยาอยู่ไส ตัวใดเฮือนยานะ
มาใส่เฮือนยาสิอยู่
ข้าวสารก็ไปซื้อเอาสอบหนึ่งสิบ่ฮอดบ่ข้าวใหม่
ไปซื้อแล้วหม้อข่าวสารนะ
อืม
ของยังอยู่เนาะ
บ่กินรถอ่ะ
ดอกโมก็อยู่นี่
ก็หลายโลสามสิบ
อืม
สามสิบสามโลบ่
อืม
ไปหัวโปไปมัน แกกินขนมนะ แกเป็นบ่
เอาไว้ใส่อันสอบเขาสูนะ
แกเป็น
เฮือน
เหล้าก็มีได้จังบ่มาเอามา มันมีพาบ่เหล้านะ
เหล้ามีใส่
เปาะเฮือนอีพ่อใหญ่
อยู่เฮือนพ่อใหญ่แม่ใหญ่เขาพุ่นน่ะเหล้าเขาเอง
อืมเหล้าเขาเองบ่
อืมประมาณมากแล้ว
อืม
อ่ะ
พามาก็มีบ่
แล้วก็เฮ็ด
จะ พาน่ะพามันบ่บ่มีพามัน
บ่มีเฮา
เฮ็ดเหล้าก่อนแล้วเป็นหยัง
บ่มีเฮาก็เอาไว้เหี้ยน่ะ ดีกว่าสิเอาเข้าในเฮือนแต่ว่าสอบเขานะ
อืม
อืม
ยามฮอดโล
พ่อแม่นอนก็เต็มเลยเนาะ
ค่ายอุกเอ้า
ลูกอีก
แต่มันเป็นภูมิแพ้เลย
เฮือนบ่เฮือนสองห้อง
มันขั้นมันค่ายแต่แต่ใด เรื่องเฮือนใหญ่
บ่คันมีคันว่าก่อเฮือนไผออกมายังว่าได้เนาะแม่เนาะ ไปก่อเฮือนออกมาไปสิเฮ็ดจังได๋สองห้องพัด สิบ่ใหญ่กว่าเฮือนใหญ่บ่ แซ่บอยู่
สองห้องน้องก่อมาห้องเดียวแบบ
นี่กินรถอันนี้
แซ่บบ่
ห้องเดียวกับ
ก็ออกมาห้องเดียวแล้วก็คันห้อง
เห็นพันครัว อืม
คันห้องให้เยี่ยง
นี่อยู่นอกบ่ หน้าบ้านก็ออกอีกก็ได้เนาะบ้านน่ะก็ห้องหนึง
แล้วก็ก่อเฮือนครัว
พอพ้นบ่สะอาดประตู
หน้าบ้านเห็นเป็นเสิร์ฟคือ
อืม ไปเจอลงก็ได้
อืม
เอาอยากนั่งเล่นนั่งหยังเนาะมีเตียงมีหยัง
อืม
เสิร์ฟสวยให้มีหน่อยก่อนพี่น้อง
ได้กินดอกจักหน่อยก็เกี่ยวเขากัน
มาอาสิทาให้สีงาม
มีบ่อนเล่ม
อีนางสิเป็นผู้กระเทยบ่
อืม
หึ
อืม
โดย
ด้วยนะ
ตาบ่เหยียบ สีงามเลยอ่ะอามาได้สี
อืม
สติกกับสีนี่ก็งาม จ๊ะเอ๋ อ่างปลาลุงดู อ้างามแล้ว
กระเทยอยู่
ตั้งคืน
ท่าบ่ ท่าบ่ปาก
แล้วแล้ว
แย้มงามบ่
นะ
เอื้อเยี่ยม
แล้ว
เอื้อเยี่ยม
บ่เอาบ้าน
อืมเขาหาเขามา
จูหนึ่งอีกว่าเขา สาวจอยแม่น้องเทรน
เขาอีแววเขาอีจอน นี่จะว่า
ลงเอาเขาเลย
อ่ะเอาบ่เหมือนเงี้ย
ไปเอาให้เข้าเจ้าให้สาว แววสาวโซน
เขาเห็นน้อง
ออกจ่อย
เขาเห็นน้องเคยซะจ่อยแล้วสิเอิ้นซะจ่อยในไหนเนาะ เอิ้นป้าหรือเอิ้นลุง
โอ้ยลุง
เออลุง อ่ะเบิ่งเบิ่งสู้สู้สู้
แม่เขาไปปากจ่องพ่อ
สู้ปลาลุงปลาลุงค่ะ
เอิ้นน้องเคยแล้วนะ
จะเอ้
อืม
ยังเห็ดหัวในเฮือนอยู่
ย งามบ่งามบ่ปลาลุง
ว่าว่า ลุงเขาว่าหาเขาไปปากจ่องครับนี่ออน
ว่าเราเห็ดหัวอยู่ในเฮือน
ตะ
โทรมาติด
สิบ่ต้องแตะครับ
หักหัวหลับไปให้ในนอนไหนแม่
โอ้ยจุจิไปคุยมันนะ
เออ
หมดไปเอาเท้าเข้าก็บ่
ไม่ได้ประมาณ มาชวนเอื่อยเด้อ
อ่า เขาก็บ่ทันได้กินไปเอาเท้า
ไปเท่าอีกเลย
กระเทยน้อยก็
อืม
อยู่ในใส่
กระเทยน้อยค่ะ
ยักมาแต่ใจมาแต่ใจมาจูบนี่นะมา
คน
เฮ้ยเพือก
หาจ่อยไปเอาครบ เขามาจูบไปเอาเท้าลง
อีการบ่
เขาจะอยู่น้ำลุงฮิปนะ
อีการเลยเบิด
ลุงฮิปจีพาไปเที่ยวนะหันน่ะใครประตูอ่ะ
อ้วนก็อ้วน
การมันคือมาอยู่
อีอ้วน
ฮะ อยู่บ่
อีกันบ่อยู่
หรือไอ้เบิ้ล
ไอ้เบิ้ลบ่อยู่
ฮะ
เจ้าบ่อยู่บ่ลูก
อยู่ได้กินขนมหลายแล้วนั่น
อยู่น้ำลุง
อยู่น้ำลุก
หืม
ลุงอยู่บ้าไปเที่ยว
เออมันบ่ได้อยู่
เอาบ่อยู่
บ่จูมาไปกินหยัง
นี่ได้ หืม
ไอ้จักมันจะกินข้าวเอากระตาใหญ่ๆออกมาพุ่นน่ะบ่
แต่ยัง
แห้งแล้ว
เปื้อนเช้าอ่ะ
อืม มันบ่ได้อืดเท่านะเป็นเหงาเป็นเหงาเลย
เต็มเต็มจอเลยยะ
คนนั่งเบิดมื้อ
ให้น้องเคยผ้านี่
เออหักบ่เบิด
ฉันจะไปนำอยู่กับน้องอีนายนี่
ก็คือแบรนด์นั้นเฮ้ย
โอ้ยกูบ่จงเขาก็ยังบ่ได้กินกูไปรอ
ไป สิไปถาแล้วเด้อจ้ะ
เออ
คันเราปั่นเขาให้เราไปน้ำลังคันเราสิไป
กูจะไปรอให้มันแดดตัวเอง
คันเราบ่ไปกะ
เต็ม
อ่าลุงงามบ่
ลืมโทรศัพท์
เต็ม
โทรศัพท์พี่ใส่ มาเลยเด้อบัดนี้เด้อพบกันคลิปหน้า ดีไม่แห้งบ๊ายบายจุ๊บจุ๊บ
สบายดีป่ะลุ
อ้าวเจ้ามาแต่ทางใด
ง ฮะ เออฮักกะมาแต่แต่เฮือนนะฮักกะมาฮอด
มันแห้งแล้วมันแห้งแล้วบ่ต้องแบ้ดอกมันแห้งแล้ว
ไหนล่ะ
ตัวยานสี่เหลี่ยมบ่แห้ง ไปไปแล้วพี่น้องอยู่ดีไม่แห้งทุกคน